สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Redmi Note 11 มือถือเล่นเกมงบ หกพัน บาทนะครับ เรียกว่าเป็นมือถือสเปคแรงก็ว่าได้ Snapdragon หกแปดศูนย์ หก นาโนเมตร แล้วแถมว่าเป็นรุ่นที่เน้นกล้องมา ดีไซน์สวยขอบเหลี่ยมนะครับ เรียกว่ากล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลย ใครที่เป็นสาวก Xiaomi ผมบอกเลยนะครับ Redmi ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ หนึ่งคือราคา สอง ดีไซน์สวย กล้องสวย แล้วก็เล่นเกมได้ เรียนออนไลน์ได้ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเอามาเล่นเกม ROV กันให้ดูว่าปรับสุด frame rate จะเท่าไหร่นะครับ ลื่นไหมกระตุกอะไรไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลอง test เกมพวก Free Fire หรือ PUBG หรือเกมอื่นๆให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ราคาเปิดตัวของ Redmi Note 11 นะครับ จะมีให้เลือกถึง สอง รุ่นนะครับ รุ่น แรม สี่ กับรุ่น แรม หก กิกนะครับ รุ่น แรม สี่ เนี่ยจะเป็นราคา หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนรุ่น แรม หก จะเป็นราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แต่ว่าราคาที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นราคาในมาบุญครองนะครับ ร้านตู้จะเป็นราคา หกพันแปดสิบ บาทเองทุกคน ประหยัดตังไปเกือบ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ เก้าร้อย บาทเลย คือจะบอกว่าสเปคแรงก็ว่าได้นะครับ เรียกว่าเป็นจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ จอ AMOLED แล้วก็แถมมาเป็นหน้าจอกล้องในจอดีไซน์ไม่ต่างกับรุ่นพี่เลยนะครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านหลัง แล้วก็ดีไซน์ในส่วนของหน้าจอก็เป็นกล้องในจอ จอเนี่ยจะเป็นจอ AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับ เป็นจอ Full เอช ดี เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ บอกเลยว่าหน้าจอลื่นๆ แล้วก็คมชัดระดับหนึ่งเลยนะ ผมเปิดมาครั้งแรกผมรู้สึกว่าหน้าจอมันคมชัดมาก แล้วก็ดีไซน์ด้านข้างเนี่ยก็เป็นขอบเหลี่ยมคล้ายๆกับฝั่ง iPhone เลยนะ ให้แบตเตอรี่มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไวอะไรด้วย Wi-Fi ก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ แต่ว่าจะรองรับแค่ สี่จี นะครับ แอล ที อี พวก เอ็น เอฟ ซี อะไรก็มีนะครับ ลำโพงสเตอริโอด้วย มาพร้อมกับ miui สิบสามจุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ Android สิบเอ็ด นะครับผม ผมขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ให้นะครับ เล่น ROV หนึ่งตาจะเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ผมใช้เน็ต สิบ เมกเดือนละสองร้อย บาทนะครับ ในการทดสอบ การตั้งค่าของเกม ROV นะครับ ปรับสุดได้ถึงขั้นสูงมากนะครับ ภาพ เอช ดี แต่ว่าการแสดงผลได้ถึงขั้นสูงนะครับ แล้วก็ particle ได้ประมาณระดับขั้นสูงมากนะครับ frame rate สูงได้ถึงขั้นสูงนะครับ หกสิบ frame rate นะครับ แต่ว่าที่ผมดูไม่มี soft light นะทุกคน ก็ปรับได้ประมาณนี้นะครับ ปรับสุดได้ประมาณนี้เลยของรุ่นนี้ Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ แบต ห้าพัน แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จะมีรุ่นแรม สี่ ครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แต่ผมแนะนำให้เอารุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไอ้แรม หก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกไปเลยดีกว่า เพิ่มเงินแค่ไม่กี่ร้อยบาทเอง แล้วก็หน้าจอมันก็จะเป็นขอบดำประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อย balance เท่าไหร่ด้านบนนะครับ เป็นกล้องในจอ ทรัพยากรผมโหลดไม่ครบนะครับ ไม่ได้โหลดตัวละครแต่ว่าผมโหลดพวกแผนที่ ห้า วี ห้า อะไรอยู่นะ โหลดแค่ตัวสำคัญสำคัญนะครับ บางบางอันผมไม่ได้โหลดก็ขออภัยด้วย คือมันโหลดช้ามากทุกคนใช้เวลาโหลดเกือบครึ่งวันอะกว่าผมจะได้มา test เนี่ย โอ้โห ก็ใช้เวลานานนะครับ แทนที่มันจะให้โหลดประมาณสองกิกสามกิกไปเลยทีเดียวอะผมว่าดีกว่า การจับคู่ก็ถือว่าค่อนข้างโหลดไว แล้วก็ผมแนะนำใครที่จะเอามาเน้นเล่นเกมใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงเรียนออนไลน์เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะสำหรับคนที่เป็นสาวก Redmi หรือ Xiaomi แล้วกัน เวลาเข้าเกมก็มีสะดุดสะดุดประมาณนี้เป็นปกติของมือถือหลายๆรุ่นก็สะดุดสะดุดนะ เฮ้ยแต่ว่า frame rate เนี่ยคือลงไปประมาณห้าสิบนะทุกคนเมื่อกี้ ที่ผมลองมาก็ห้าสิบแต่ว่ามันก็ขึ้นมาอยู่ที่หกสิบ frame rate อยู่นะ เวลาอยู่ในป้อมใหญ่อะมันจะลงไปประมาณห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดประมาณนี้แต่ว่าเวลาไปบวกหกสิบ หกสิบสองเฉยเลยเนี่ยผมยังงงอยู่เลยว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับแล้วก็หน้าจอ touch screen เก้าสิบเฮิร์ตซ์ก็ลื่นประมาณนี้ ลื่นนะแต่ว่ามันไม่ค่อยจับนิ้วนะครับเดี๋ยวผมต้องไปลองพวก PUBG กับ Free Fire ให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน ว่ามัน touch screen จับนิ้วหรือเปล่าจอเก้าสิบเฮิร์ตซ์ นี่ก็ลื่นประมาณนี้แต่ว่ามันมันมันรู้สึกมันลื่นมากอะลื่นมากแล้วมันไม่ค่อยจับนิ้วเท่าไหร่ประมาณนี้ในความรู้สึกนะครับ แล้วก็หน้าจอมันก็จะเต็มจอประมาณนี้เลยนะครับตอนแรกมันก็จะมีขอบดำด้านข้างถ้าอยู่ในโหมด
Enemy has been defeated.
โอเคเดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูนะครับไม่ได้บันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับบันทึกวิดีโอหน้าจอ cast เกมได้นะครับในตัวเครื่องเลยนะ เสียงลำโพงก็เสียงดังดีอยู่นะทุกคนเสียงสเตอริโอด้านล่างด้านบนนะครับ กล้องตรงกลางก็ไม่ได้รบกวนอะไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะผมว่ามันก็โอเคอยู่ ใน rate ราคา หกพัน หกพันเก้าร้อย แต่มันก็มี Poco เอ็กซ์ สาม Pro มันมี Poco เอฟ สาม นะครับถ้าใครจะเอา Note สิบเอ็ด เอส ผมว่าเอา Poco X เอฟ สาม ดีกว่า แปดหก แปดเจ็ดศูนย์ เลยนะครับ เพราะว่า Redmi Note 11 เนี่ยมันเป็น จี เก้าสิบห้า ของ MediaTek นะครับผมเลยเอาเอาตัวนี้มา Snapdragon ผมว่ามันจัดการความร้อนแล้วก็จัดการในแบตเตอรี่ ดีกว่า แต่อันนี้ก็ขึ้นกับความชอบนะ เพราะว่า Mi Note สิบเอ็ด ก็สเปคหน้าจออะไรก็ดีกว่า สเปคก็ดีกว่าอยู่ แล้วก็สเปคก็ จี เก้าห้า ก็ถือว่าแรงนะครับ ก็แรงอยู่ แต่อาจจะ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมแล้วกันนะครับ แต่รู้สึกว่าหน้าจอค่อนข้างร้อนนะทุกคน เครื่องฝาหลังฝาหลังอะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ตัว body แล้วก็ดีไซน์ body เนี่ยคล้ายๆกับ iPhone เลยขอบเหลี่ยม น่าจะ เออ นั่นแหละนะครับผม โอเค ก็ลองเล่นไปให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ frame rate เวลา warp กลับไปป้อม ค่อนข้าง drop นะหรือตีบางบางช่วงแล้วกันนะครับ แต่ว่าเวลาไปตีกับฝั่งศัตรูก็ไม่ค่อย drop นะ หกสิบ frame rate หกสิบหก หกสิบ หกสิบสอง frame rate ขึ้นไปประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาเลนกลางนะครับผม เดี๋ยวช่วยเพื่อน เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยเพื่อนดันป้อมก่อนนะครับ
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
นี่ทุกคนประมาณนี้เวลาเลื่อน มุมมองหาเพื่อนอะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยนิ่งอ่ะ มันจะไม่ค่อยนิ่งอ่ะ touch screen แล้วก็มันรู้สึกมันไม่ค่อยจับนิ้วเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ยัง แต่ก็ยังว่ามันเป็นมือถือ rate ราคานี้เอง
Your tower has been destroyed.
นี่เทเวนนะ
You have defeated
เดี๋ยวมามังกรกับเพื่อนหน่อยนะ สงสัยแม่ใช้ไปล้างจานอยู่อ่ะวูคอง เอามาแล้วนี่ว่ะ โอเค ตีคองก็ประมาณนี้นะครับ ลง drop ลงไปประมาณ ห้าสิบ สี่สิบ กว่า ตีวูคอง drop ลงไปประมาณ สี่สิบ กว่านะครับ สี่สิบเจ็ด เลยนะเมื่อกี้ นี่คือปรับสุดนะทุกคน นี่คือปรับสุดของรุ่นนี้นะครับ นี่ โห drop ค่อนข้างเยอะอยู่นะ มือถือ rate ราคา หกพัน เลยนะ หกพันเก้าร้อย อ่ะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่งซื้อมาก็ได้นะทุกคน
Destroyed a tower. An enemy has been defeated.
You have defeated an enemy. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยล้านเพื่อนไปหนึ่งคิว
Ultimate.
ก็ไม่ไม่มีอาการกระตุกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเกมสเปคประมาณนี้เนาะ พวก อาร์ วี Free Fire แบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปลอง test พวก PUBG หรือว่าเกม Genshin อะไรแบบนี้ดูนะครับ ว่ามันกระตุกไหม
Double kill.
เฮ้ยทำเมื่อกี้มีกระตุก นี่นะครับ เมื่อกี้เวลาจะจบเกมมีกระตุกครั้งหนึ่ง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มาลองทดสอบเล่นเกม ROV แล้วก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีงบในเรทราคา หกพัน นะครับ มือถือเล่นเกมใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงจอสวย กล้องเทพ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ดีไซน์ก็สวยนะ ดีไซน์ไม่ต่างกับมือถือเรทราคาหลักหมื่นเลย มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะครับสำหรับคนที่เน้นเล่นเกมจริงๆจังๆ ก็อาจจะไปเป็นรุ่นอื่นดีกว่าไหม Poco เอ็กซ์ สาม Pro ก็ดีกว่า แปดหกศูนย์ นะครับ หรือขยับเงินขึ้นไปอีกก็เอาไปรุ่น รุ่นพี่เลยก็ได้นะครับ แบตเตอรี่จาก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลืออยู่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็กินค่อนข้างเยอะอยู่นะ อาร์ วี แค่หนึ่งตาเองนะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่ามันปรับสุด แล้วก็มันจะค่อนข้างกินทรัพยากรค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้งานแบตเตอรี่เยอะนะครับ แล้วมันเปิดหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ไว้ด้วย ส่วนความร้อน body ด้านหลังไม่ค่อยร้อนนะทุกคน แต่ว่ามันจะออกอายความร้อนในส่วนของหน้าจอหรือขอบ มุมขอบมากกว่า ตรงเนี้ยประมาณหน้าจอในในมุมของหน้าจอประมาณนี้มากกว่า แต่ก็ถือว่าเป็นมือถือเล่นเกมงบราคา หกพัน บาทอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีงบราคานี้แล้วก็ชอบของทางฝั่งแบรนด์ Redmi หรือ Xiaomi